มาทำลูกชิ้นหมูโกเด้งลวกสมุนไพรนะครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้อร่อยทำง่ายมากเลยครับ อร่อยนุ่มเด้งหอมมากๆเลยทำยังไงไปดูกันได้เลยครับ ต้มน้ำนะครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป หลังจากนั้นก็รอให้น้ำเดือดครับ วันนี้พี่บิ๊กจะใช้ลูกชิ้นหมูโกเด้งนะครับโกเด้งลูกชิ้นที่ไม่ได้เด้งแค่ชื่อนะครับผมเป็นลูกชิ้นที่แป้งน้อยที่สุดเลยครับพี่บิ๊กไปกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็ติดใจนะครับเลยไปจัดมาลวกกินเองนะครับผมจากนั้นก็นำมาลวกในน้ำร้อนนะครับเมื่อได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยครับผมต่อมาเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับใส่รากผักชีลงไป4ต้นครับผมพริกขี้หนูนะครับ30เม็ดกระเทียม20กลีบครับตามด้วยพริกแดงนะครับ5เม็ดใบผักชี3ต้นครับน้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะน้ำมะนาวกับน้ำปลานะครับอย่างละ10ช้อนโต๊ะครับผมจากนั้นก็นำไปปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยเมื่อเข้ากันดีแล้วก็นำมาเทใส่ถ้วยได้เลยครับจัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟนะครับก็จะได้แล้วนะครับลูกชิ้นหมูโกเด้งลวกสมุนไพรนะครับจากนั้นก็นำไปกินได้เลยลูกชิ้นหมูโกเด้งนะครับเด้งมากๆเลยครับผมแล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยครับหรือจะเอาลูกชิ้นหมูโกเด้งมายำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้เช่นกันครับลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย